คิดเหมือนกันไหมพี่ๆกระดิ่งติดตั้งคันเบ็ดนะแบบตัวหนีบแบบตัวคีบเนี่ยนะมันเกาะไม่ค่อยแน่นนะมันเกาะไม่ค่อยอยู่นะอ่ะถ้าใครคิดเหมือนกันนะครับผมนะบอกเลยเราเคยพบเจอปัญหาเดียวกันนะครับเราเคยพบเจอปัญหาเดียวกันก็คือเวลาเราปาเนี่ยบางทีเราลืมถอดออกกระเด็นร่วงน้ำจุ่มเลยนะครับแต่ตัวนี้พี่ๆผมจะให้ดูนะเนี่ยคือออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหากระดิ่งหลุดหายนะครับนี่เห็นไหมเขาจะเป็นแบบเกลียวขันนะเขาจะเป็นแบบเกลียวขันแบบนี้นะครับเป็นตะขอคล้องด้วยวิธีการติดตั้งนะ คันเบ็ดนะเรากดลงไปแบบนี้อ่ะหมุนขึ้นนะครับแล้วก็ล็อกขันเกลียวได้เลยนะติดตั้งง่ายไม่ยากและจะเกาะแน่นนะครับเกาะแน่นแค่ไหนมาดูนะครับนี่มานะ ปาไปเลยนะดูดิ ปาคันยูเลยนะครับ ไม่หลุดนะตัวนี้เกาะแน่นมากนะครับผมนะเกาะแน่นมากนะกระดิ่ง2ตัวแจ้งเตือนโคตรดังนะครับตัวนี้เขาจะมาพร้อมไฟนะเขาจะมาพร้อมไฟแบบนี้นะเราสามารถเปิดไฟได้ใครเปิดไฟไม่ติดขันเกลียวออกนะหมุนออกปุ๊บกลับฝั่งถ่านไฟจะติดนะครับผมนะติดตั้งได้กับเบ็ดทุกคันนะเบ็ดแบบพับแบบนี้ก็สามารถติดตั้งได้ด้วย ไม่แพงด้วยนะพิกัดอยู่ตรงตะกร้ามุมซ้ายร้านจัดโปรไปให้8ตัวเลย